ถามว่าคนที่เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังทานเจได้ไหม ทานได้ค่ะ แต่เราจะกินอย่างไรให้สุขภาพดีไม่กระทบกับโรคที่เราเป็น แน่นอนว่าอาหารเจที่เราคุ้นเคยกันก็คือไม่มีเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์จากสัตว์เลยนะคะ รวมถึงไข่แล้วก็นมด้วย ในช่วงเทศกาลกินเจอะค่ะ หลายคนมักจะกินผัก แล้วก็ผลไม้เป็นหลัก แล้วอาหารเจส่วนใหญ่อะค่ะ มักจะเป็นอาหารประเภทผัดทอด แล้วก็มักจะปรุงอาหารรสจัด อ่า มันอาจจะเป็นอันตรายกับผู้ป่วยที่ไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่นโรคหัวใจ อ่า โรคเบาหวาน ไขมัน ความดัน รวมถึงโรคไตเรื้อรังได้ค่ะ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยกลุ่มนี้ถ้าต้องการกินเจจริงๆอะค่ะ ต้องระมัดระวัง แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ทำให้โรคที่เราเป็นอะค่ะ รุนแรงขึ้นได้ค่ะ ส่วนในการแนะนำการกินเจของอาหารผู้ป่วยที่ไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ ผู้ป่วยทั้งหมดที่พูดไปอะค่ะ กลุ่มนี้ควรเน้นอาหารประเภทต้มผัดย่าง แกงที่ไม่ใส่กะทินะคะ ทานได้ ส่วนเพิ่มเติมคนที่เป็นโรคหัวใจหรือหลอดเลือดเนี้ยค่ะ ก็ควรกินอาหารที่มีไขมันต่ำ หลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง เช่นอาหารเจที่เป็นประเภททอดต่างๆ หรืออาหารที่ปรุงกะทิต่างๆค่ะ ส่วนผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูง ควรเลือกทานอาหารที่มีน้ำตาลต่ำ อาหารที่มีน้ำตาลสูงมีอะไรบ้าง ก็พวกขนมหวานต่างๆ รวมถึงพวกน้ำหวานเจต่างๆ อันนี้ค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานควรระวัง ส่วนผู้ป่วยที่เป็นโรคความดัน แล้วก็โรคไตเรื้อรังนะคะ ก็ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีโซเดียมสูง ควรเลือกทานอาหารที่มีโซเดียมต่ำ อาหารที่มีโซเดียมสูงมีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น อาของหมักดอง อาอาหารสำเร็จรูป หรืออาหารกระป๋องที่เป็นแบบเจต่างๆ พวกนี้ค่ะ ผู้ป่วยกลุ่มนี้ควรระวัง ส่วนผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะ ควรได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ เช่นโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน หรือว่าวิตามินต่างๆ พวกนี้ค่ะ เพราะว่ามันจำเป็นต่อร่างกาย ควรได้รับให้ครบถ้วน เพราะว่าจะส่งผลดีให้กับผู้ป่วยในระยะยาวได้ค่ะ แต่ถ้าจำเป็นต้องกินเจจริงๆนะคะ ก็ควรปรึกษาแพทย์หรือว่านักกำหนดอาหาร เพื่อแนะนำในการกินเจที่ถูกต้องตามโรคที่ผู้ป่วยเป็นค่ะ